ฟังเรื่องราวของคนที่ปรับพื้นที่บ้านให้เป็นพื้นที่ประกอบธุรกิจและใช้ชีวิตประจำวันกับ Work from Home
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ เป็นเจ้าของสตูดิโอสอนดนตรีฟังเพลินค่ะ
สวัสดีครับ เจิ้นนะครับเซินเจิ้นครับ เป็นเจ้าของสตูดิโอสอนดนตรีฟังเพลินครับ
จุดเริ่มต้นในการทำ Fungplearn Music Studio เดิมทีพวกเราก็เป็นครูสอนดนตรีอยู่แล้วค่ะ พอหลังช่วงโควิดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำธุรกิจสตูดิโอสอนดนตรีของตัวเอง ถ้าทำของตัวเองเนี่ยก็จะสามารถประหยัดเวลาประหยัดค่าเดินทาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขวัญมองว่าอยากมีสถานที่สอนดนตรีของตัวเองที่สามารถเลือกใช้หลักสูตร แล้วก็เลือกใช้วิธีการสอนที่ตรงตามกับธรรมชาติของเด็กๆ ไม่ได้ยึดติดกับหนังสือหรือหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งค่ะ
สำหรับการแบ่งพื้นที่นะครับหนึ่งเลยก็เราก็จะคุยกันก่อนว่าเราจะทำธุรกิจอะไรกันบ้างนะครับพอเราได้ตึกนี้มาแล้วคุณขวัญเขาก็จะอยากเปิดร้านดอกไม้ด้วยเราก็อยากเปิดโรงเรียนดนตรีด้วยเราก็เลยต้องแบ่งชั้นกันเราก็ดูว่ามีกี่ชั้นเราสามารถแต่ละชั้นทำอะไรได้บ้างชั้นหนึ่งเลยเราก็จะให้ร้านดอกไม้เพราะว่าจะมีลูกค้าหมุนเวียนตลอดพอมาชั้น2ชั้น3เราก็จะให้เป็นที่ของโรงเรียนดนตรีเราเคลียร์ให้เป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็ค่อยมาแบ่งห้องกันใหม่เองเราก็เลยมาเลือกว่าห้องข้างบนมันจะมีห้องที่เขาเป็นกำแพงตึกอยู่แล้วมันก็จะ fix ว่าห้องเนี้ยห้องใหญ่เราก็จะให้ไปเรียนกลองอะไรเงี้ยเรียนวิชาที่มันเสียงดังๆก็จะอยู่ห้องข้างบนส่วนพื้นที่ชั้น2ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งเราก็ manage ได้เลยว่าเราอยากให้ห้องเล็กห้องใหญ่ขนาดไหน สิ่งแรกเลยคือเดซิเบลครับเราต้องดูว่าเราจะสอนวิชาอะไรถ้าเราเล่นเครื่องดนตรีนั้นๆอย่างเล่นกลองเนี่ยมันดังกี่เดซิเบลเราต้องไปดูข้อมูลกลองดังกี่เดซิเบลกีตาร์กี่เดซิเบลแซกกี่เดซิเบลไวโอลินกี่เดซิเบลเปียโนกี่เดซิเบลแล้วเราก็ค่อยมาเลือกวัสดุวัสดุเนี่ยก็จะมี2ส่วนหลักๆก็คือกันเสียงกับซับเสียงครับกันเสียงก็เหมือนกันเสียงออกไปห้องอื่นๆระหว่างห้องอะไรเงี้ยครับซับเสียงก็คือเหมือนกันเสียงสะท้อนภายในห้องพอเรารู้เดซิเบลของแต่ละเครื่องแล้วเนี่ยเราถึงมาเลือกวัสดุที่เป็นตัวกันเสียงซับเสียงเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยมันก็กันเสียงซับเสียงได้ไม่เท่ากันประมาณนี้ครับ
ร้านดอกไม้เนี่ยก็จะอยู่ชั้นหนึ่งด้านหน้าก็จะมีเคาน์เตอร์รับลูกค้า เปิดในสไตล์แบบว่าคาเฟ่เนาะอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วย แต่พอเปิดไปสักพักหนึ่งจริงๆเราต้องคำนึงถึงการใช้งานได้จริงๆ ซึ่งช่างจัดดอกไม้เขาก็จะ request ว่าขอพื้นที่ที่ใหญ่เฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ต่างๆ ก็จะต้องตอบโจทย์แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ก็เลยสรุปเป็นว่าปัจจุบันร้านดอกไม้ก็จะมีทั้งโซนที่สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็มีโซนที่ช่างจัดดอกไม้เนี่ยได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็มีโซนที่แสดงสินค้าให้ลูกค้าได้เดินเข้ามาดู อยากให้ลูกค้ารู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วเหมือนเป็นบ้าน แล้วก็รู้สึกสบายๆ สามารถถ่ายภาพได้ เป็นคนจัดดอกไม้เองด้วยค่ะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยช่างจัดดอกไม้จะเป็นคุณแม่ คุณแม่เดิมทีเคยเปิดร้านจัดดอกไม้ตอนที่ขวัญอยู่ในท้องคุณแม่ ก็เลยเหมือนสืบสานเจตนารมณ์ของคุณแม่ต่อมาค่ะ หลักๆก็คุณแม่จะเป็นช่างจัดดอกไม้หลักๆเลย แล้วก็ระหว่างดอกไม้กับดนตรีเราว่าพอเปิดไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าทุกคนเคยไปงานแต่งเนาะ งานแต่งเนี่ยซุ้ม backdrop ก็จะมีดอกไม้ นอกจากนั้นในงานแต่งก็จะมีวงดนตรีด้วย เราคิดว่าดนตรีกับดอกไม้เนี่ยค่ะเหมาะกับพวกงานรื่นเริงงานอีเวนต์งานแต่งงาน สามารถไปด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเราอาจจะได้แบบขยับขยายธุรกิจที่เอาทั้งดนตรีแล้วก็ดอกไม้เข้ามารวมด้วยกันค่ะ
สำหรับความท้าทายในการออกแบบตกแต่งนะครับพอเราไม่ได้เป็นสตูดิโอขนาดเล็กเนาะเรามีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยเรามีการแบ่งห้องเรามีแบ่งเป็น5ห้องครับเราเลือกที่จะเปิดหลากหลายวิชาขนาดห้องเราก็พยายามแบ่งให้มันไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปอยากให้โรงเรียนของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นห้องเล็กห้องย่อยเนี่ยเราก็อยากให้เขารู้สึกว่ามี space มีพื้นที่สบายๆเรียนแล้ว enjoy เรียนแล้วไม่อึดอัดการตกแต่งของ Fungplearn Music Studio นะครับเราจะเน้น homey homey นิดนึงไปเลือกเฟอร์นิเจอร์จากหลายที่เนาะหนึ่งในนั้นก็มีของ NocNoc เหมือนกันเฟอร์นิเจอร์เขามีสไตล์ homey เป็นสีโทนไม้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเราก็มีเลือกหยิบจับมาวางไว้ตำแหน่งต่างๆของโรงเรียนเราอยากให้นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรียนที่บ้านรู้สึกว่าอบอุ่นรู้สึกว่าไม่เกร็งเกินไปอยากให้เขามาแบบสบายๆมีของเล่นมีจุดนั่งรอที่ผู้ปกครองสามารถดูหนังดูทีวีเล่นเกมกับนักเรียนได้ด้วย
การเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์หรือว่าการจัดวางเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามจำนวนลูกค้าของเราที่เข้ามาวันไหนเราจัดกิจกรรมนะคะเด็กๆก็จะเยอะมากเราก็จะพยายามเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะมีของเล่นเนี่ยให้เด็กๆเขาได้มีมุมเล่นได้เล่นกับเพื่อนได้แบบมีเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ทางผู้ปกครองด้วยค่ะให้เขารู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกเหมือนเป็นบ้านไม่อึดอัดประมาณนี้ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะก็พักอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยสิ่งที่คิดว่าเราทั้งสองคนได้ใช้ด้วยแล้วก็ได้แชร์กับผู้ปกครองกับเด็กๆนะคะก็น่าจะเป็นห้องนี้แหละค่ะที่เราถ่ายกันอยู่ก็ในห้องนี้ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นหนังสือมีบอร์ดเกมนะคะเราก็รู้สึกว่าห้องนี้เป็นห้องที่เราได้ใช้ประโยชน์กับเพื่อนๆกับครอบครัวแล้วก็ได้แบ่งปันให้กับผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆได้แชร์ร่วมกันค่ะ
สิ่งที่คำนึงมากที่สุดเลยก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยเนาะทรัพย์สินของเราที่เป็นของส่วนตัวก็อยู่ในที่ที่เป็นของสตูดิโอเหมือนกันหรือเป็นของร้านดอกไม้เราต้อง safe ทุกอย่างมีการล็อกมีการอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะได้เรื่องของความสะดวกสบายมีเวลาในการพักผ่อนมากขึ้นเวลาทั้งส่วนตัวแล้วก็เวลาทำงานอยู่ด้วยกัน
จากที่เราเรียนทางด้านดนตรีแล้วก็การสอนมาเนาะก็รู้สึกว่าดนตรีเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์กับเด็กแค่ว่าแค่ให้น้องเนี่ยได้เล่นเป็นแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยชื่นชมหรือว่าดีใจแต่จริงๆคือความสำคัญของดนตรีก็คือสามารถเข้าไปพัฒนาเสริมสร้างจินตนาการพัฒนาการต่างๆตามช่วงอายุของเด็กๆได้นะคะจากกิจกรรมที่เราจัดเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้ปกครองกับเด็กเนี่ยได้มาสานสัมพันธ์กันมองง่ายๆอย่างเช่นน้องเล่นดนตรีให้คุณแม่หรือคุณพ่อฟังคุณแม่คุณพ่อก็เกิดความรู้สึกชื่นชมเด็กน้องก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งแล้วก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจเห็นคุณค่าในตัวเองซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นวิสัยทัศน์แล้วก็เจตนาหลักๆของครูขวัญกับครูเจ้อเลยที่ต้องการเปิดสตูดิโอสอนดนตรีขึ้นมาค่ะเพื่ออยากให้เด็กๆเนี่ยไม่ใช่แค่เรียนดนตรีแต่ว่าอยากให้เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นประโยชน์ของดนตรีว่าดนตรีเนี่ยมีประโยชน์อีกเยอะเลยนะคะ ก็สตูดิโอฟังเพลินนะคะพวกเราก็เปิดมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะก็อยากจะบอกไปถึงผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะที่สนใจที่อยากจะเรียนดนตรีนะคะ
ของโรงเรียนเราจะสอน 4 วิชาเนาะก็คือร้องเพลงอูคูเลเล่ไวโอลินแล้วก็เปียโน 7 ปีขึ้นไปก็จะอยู่ในกลุ่มมาตรฐานนะครับกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มเด็กโตก็จะเรียนได้ทุกเครื่องเลยอยากเรียนเครื่องไหนก็ติดต่อมาได้นะครับเรามีคุณครูหลากหลายวิชาคอย support อยู่
ใช่ค่ะ
และนี่คือห้องตัวกลมนะครับห้องที่ใหญ่ที่สุดของสตูดิโอของเรานะครับเป็นห้องที่ใช้สำหรับเรียนทั้งกลองชุดนะครับร้องเพลงนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีที่ใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับนอกจากนี้ยังใช้จัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ
ก่อนจะไปฟังเพลงเพราะๆนะคะท่านใดที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านของ NocNoc ก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ NocNoc สวัสดีคุณชื่ออะไรพอดีผมเพิ่งย้ายมาใหม่ แอบเห็นคุณไกลไกล NocNoc เป็นเพื่อนบ้านเลยอยากมาทักเพื่อบ้านคุณขาดเหลืออะไร เรียกผมได้เลยนะผมอยู่ไม่ไกลแค่มา NocNoc ยินดีแค่มา NocNoc คุณไม่ต้องเกรงใจได้ทุกเวลา อยากสั่งตู้เย็นก็มา NocNoc เปลี่ยนไฟก็มา NocNoc หรือถ้าเหงาเมื่อไรผมอยู่ตรงนี้คุณแค่เดินมาเคาะประตูถามดู และคุณก็จะรู้ผมยังไม่มีใครเพื่อว่าคุณจะสนคนบ้านไม่ไกล ช่วยดูแลทั้งบ้านคุณและก็หัวใจได้ผมเป็นแฟนของคุณมา NocNoc ครบจบทุกเรื่องบ้านคุณ
เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่
NocNoc.